สะพานแดงศูนย์ศึกษาป่าชายเลนธรรมชาติบ้านน้ำเชี่ยว ด้วยชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวโดดเด่นในเรื่องของการท่องเที่ยว วิถีชีวิตชุมชน โดยเน้นทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในชุมชน ใช้การอนุรักษ์ฟื้นฟู ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยว นางสุรัตนาภูมิมาโนชประธานกลุ่มท่องเที่ยวบ้านน้ำเชี่ยว ได้พาชมสะพานแดง ศูนย์ศึกษาป่าชายเลน ธรรมชาติบ้านน้ำเชี่ยว ซึ่งเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เดินเท้าที่สามารถชมป่าชายเลนในรูปแบบของสะพานไม้ สีแดงสดที่โดดเด่นตัดกับต้นโกงกาง ซึ่งที่นี่อยู่บริเวณด้านหลังศูนย์บริการนักท่องเที่ยว กลุ่มท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านน้ำเชี่ยวสำหรับเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ สะพานแดง ศูนย์ศึกษาป่าชายเลน ธรรมชาติบ้านน้ำเชี่ยว มีเนื้อที่ประมาณ 2,338 ไร่ ป่าชายเลนนี้มีลักษณะเป็นดินเลน จึงทำให้เกิดพันไม้ที่มีลักษณะเฉพาะตัว ที่ต้องปรับตัวอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากความเค็ม และน้ำขึ้นน้ำลง พันไม้ที่พบมากได้แก่โกงกางใบเล็ก โกงกางใบใหญ่ ปรงแดง อีกทั้งยังมีสัตว์ทะเลที่หาได้ง่าย ทั้งหอย ปู ปลา รวมถึงลิง และนกเหยี่ยวแดงคอขาว ที่พบได้เฉพาะถิ่นที่มีความอุดมสมบูรณ์เท่านั้น เมื่อเดินมาถึงสุดสะพานแดง จะมีจุดชมวิวอยู่สองฝั่ง ฝั่งซ้ายจะเป็นที่นั่งพักชมบรรยากาศริมทะเล ส่วนฝั่งขวาจะเป็นหอดูนกสำหรับคนที่ชอบชมวิวในระดับที่สูง 15 เมตร ซึ่งสามารถมองวิวทิวทัศน์ได้รอบ 360 องศา ซึ่งทางด้านประธานกลุ่มท่องเที่ยวบ้านน้ำเชี่ยว ได้นำการท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชน ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ โดยให้นักท่องเที่ยวที่มาสัมผัสกับชุมชนท่องเที่ยวบ้านน้ำเชี่ยว ได้รู้จักอนุรักษ์ทรัพยากรภายในชุมชน ช่วยเพิ่มป่าชายเลน อย่างน้อยคนละ1ต้น ซึ่งการท่องเที่ยวจะอยู่อย่างยั่งยืน ก็ต้องมีสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์ด้วย
ค่ะ วันนี้เนี่ยเราเดินเข้ามานี่เลยเราเรียกว่าสะพานแดง ศูนย์ศึกษาป่าชายเลนธรรมชาติ บ้านน้ำเชี่ยว เห็นไหมคะเนี่ยบรรยากาศโอ้โหแบบเราบอกว่าป่าชายเลนที่นี่ 2,338 ไร่นะคะ เป็นโกงกลางเขาเรียกว่า เป็นที่มันเกิดขึ้นเองธรรมชาติ แล้วถ้าส่วนเข้าไปด้านในหน่อยเนี่ยจะเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวมานอนที่นี่หนึ่งคนต้องปลูกป่าอย่างน้อยคนละหนึ่งต้น เราเรียกว่าถ้าการท่องเที่ยวเนี่ยจะอยู่อย่างยั่งยืนก็คือจะต้องมีสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ด้วย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นควบคู่ไปกับบ้านน้ำเชี่ยว แล้วก็จะบอกว่าข้างในเนี่ยถ้าเดินเข้าไปอีกเนี่ยมี หอดูนกสูง 15 เมตรนะคะ จะบอกว่าเวลาตอนที่หน้าหนาวเนี่ยอากาศเย็นๆ ที่นี่มีหิ่งห้อยด้วยนะคะ จะเกาะอยู่ตามต้นเนี่ยเขาบอกหิ่งห้อยเกาะที่อะไรคะต้นลำแพน แต่ว่าบ้านเรานี่เลยเกาะนี่เลยนะคะ นี่เลยกงกลาง ต้นโปงต้นอะไรเกาะหมดละค่ะมีเยอะแยะเราพานักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาตอนกลางคืน เป็นอีกหนึ่งอย่างในเรื่องของการเดินป่าตอนกลางคืนป่าเนี่ย สะพานแดงอันเนี้ยเป็น เทศบาลบ้านน้ำเชี่ยวนะคะเป็นคนทำเหมือนกับว่าให้เข้ามาดูในเรื่องของระบบนิเวศเนี่ยจะบอกว่าบ้านน้ำเชี่ยวมันจะมีนะรูปูก็ยังคงมีถ้ามองข้างบนนี้ก็มีนกเหยี่ยวแดงคอขาวเขาเรียกว่ามันบ่งบอกถึงเรื่องอะไรคะความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ของชุมชน แล้วก็ที่นี่จะมีวงเขาเรียกว่าวงไลเคนวงที่เป็นขาวๆก็คือเป็นความอุดมสมบูรณ์ของตัวต้นโกงกางด้วยนะคะแล้วก็จะบอกว่าพอเข้ามาเนี่ยแค่สูดนะ มันรู้สึกถึงความสดชื่นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยยาวไปตรงนู้นนะคะเข้าไปลึกข้างในสามารถเดินเที่ยวได้แล้วก็จริงๆแล้วมีลิงด้วยยังมีอยู่นะคะ ก็มีเยอะสมควรแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำอันตรายเพราะว่าเราบอกว่าถ้าใครจะเข้ามาที่นี่เนี่ย ต้องไม่เหมือนกับว่าไม่ต้องให้อาหารเขาเพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยวต่อไปเขาจะเปลี่ยนอะไรคะในเรื่องของนิสัยที่ว่าเขาจะต้องอาจมาแย่ง ของนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเขาก็จะอยู่ตามเนี่ยทั่วๆไปนะคะถ้ายังไงเนี่ยโอ้มาเชิญชวนมาเที่ยวได้นะคะที่นี่เลยชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวค่ะ